เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรุปากา กันอีกเช่นเคยวันนี้พบกับผมคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้นะเรามากับเกมเก่าเก่าสุดคลาสสิกแต่ก็ไม่เก่าขนาดนั้นนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันก็เพิ่งมานะเกมกระต่ายโอเคผมดัด spoil ไปแล้วเกมกระต่ายแห่งโชคลาภหรือว่า Rabbit Fortune Fortune Rabbit ของเรานั่นเองโคตรเฟี้ยวกระต่ายเกมกระต่ายที่โคตรเฟี้ยวผมบอกเลยนะวันนี้นะสังเกตดูดีๆที่ทุนนะเรามากับคอนเทนต์ทุนน้อยสอยเงินอะไรดีวะถ้าจะบอกเงินแสนนะไม่ถึงแสนก็จะหน้าแหกเดี๋ยวท่านผู้ชมคอมเมนต์ด่าเอาเป็นว่าสอยเงินเยอะนะท่านผู้ชมสำหรับทุน11 บาทนะเราไม่เคยกลัวกับคอนเทนต์ไหนด้วยแล้วใครอยากได้คอนเทนต์อะไรก็ขอมาได้เลยจัดไปบาทเดียวก็จัดให้ได้นะผมบอกเลยนะขอมานะถ้าขอมามากพอนะเดี๋ยวจัดให้ดูเลยหลังจากคอนเทนต์เนี้ยโอเคเอาเป็นว่าวันนี้เรามากับทุน11 บาทเราจะเล่น bet เท่าไหร่ดี เอาแบบ bet เดียวหงายไปเลย5 บาทไปเลยท่านผู้ชมแล้วว่าจะกดทวนๆไม่แล้วนะวันนี้จะลองกดเบาๆลองไปทีละนิดนะ ใช้สติพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องซูรูปาก้าแล้วกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รับชมในแต่ละวันนี้แล้วกันนะครับผมพร้อมแล้วไปดีกว่า3 2และ1ไปครับออกเดินทางได้ เฮ้ย บ้าเหรอ ใช่เหรอวะ กด5 บาทได้500นะผู้ชม ไอ้เชีย เอ็งก็เอาเกินไอ้หนุ่มเอ็งก็เอาเกินโอ้โห มาดิมามาดิมาถ้ากล้ามาอีกอะถ้ากล้ามาอีกก็มาบอกเลย ไหนดูดิ เฮ้ย ใช่เหรอ เฮ้ย โคตรเอา โอ้โห มาลุ้นกันนะผู้ชมมาลุ้นกันดีกว่า โอ้โหมาครับผม เบ็ดละ100ฮะ ม่วงม่วงหน่อยขอดูม่วงม่วงหน่อย โอ้โหไม่ม่วงว่ะ โอ้ได้ครั้งเดียวนั่นหรอ โอ้ย ใช่เหรอ อึ้งดิฮะช็อตนี้อึ้งดิฮะ ตาค้างไปเลย ของจริงจัดครับผมโอ้โหเงินรางวัล super mega ที่ 12,550 บาท ดอกเดียวเสี่ยวทั้งซอยฮะ โอ้โหเบาๆไปเลยฮะ bet ละ100ไหลไหวชิวไปเลยอ่ะผมบอกเลย แล้วมาอีกแล้วเหรอ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วท่านผู้ชม 2,150 บาทโคตรตึง โคตรตึงนะผมบอกเลย แล้วมาเอ้ย โอ้โห เกินไป โอเคเอาเป็นว่าคำเตือนนะน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่า18 ปีพี่ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกจนร้องขอชีวิตนะเชิญได้เลยท่านผู้ชมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นี้จัดไปเลยผมบอกเลยช่วงนี้โปรโมชั่นโคตรจะเยอะแล้วเนี่ยแตกเต็มแตกจริงแบบไหนหรอแบบที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ยทุน11 บาทตอนนี้ 20,000 เข้าไปแล้วอ่ะคิดดูเอาอยากแตกแบบไหนก็เลือกเอาเลยครับผม ไปต่อฮะ โอ้โหแต่มาเบามากเลยฮะหลังๆนี้พอมันแตกหนักแล้วอะ ผมว่ามันน่าจะเป็นช่วงมานะได้มาอีก 2,250 บาทครับผม ยังอีกนะยังอีกนะ เฉยจัดเลยฮะเฉยจัดเลยช่วงนี้โอ้ยโอ้โห ร้องเลยฮะเห็นสีม่วงๆผมร้องเลยอ่ะเมื่อกี้ ผมบอกเลยเห็นสีม่วงๆผมร้องเลย แล้วอย่าบอกนะว่าเรียบร้อยครับผมโอ้โห กระต่ายโดดฮะแต่จะโดดอีกหรือเปล่ามาลุ้นกันดีกว่าท่านผู้ชม มาก่อนครับผมโอ้โหสวยงาม 1,800 ฮะ ย่อย่อ โอ้โห อย่าบอกมาให้รอบเดียวนะเหลือ3หมุนแล้วท่านผู้ชม โอ้โหน่าจะจบแค่นั้นว่ะท่านผู้ชมแต่ก็ได้อยู่นะ 1,800 จริงๆถ้าเราไม่โลภอ่ะมันก็ไม่แย่นะ ผมบอกเลย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร 1,800 บาทชิวๆไปฮะ ปล่อยมันไหลไปเลยยาวๆนะช่วงนี้โอ้โหสำหรับช่วงนี้นะใครมีเกมอะไรอยากมาแชร์แบบว่าเฮ้ยพี่เกมนี้แตกโหดจริงว่ะอย่าลืมนะคอมเมนต์มาให้หน่อยนะพี่ก็อยากไปเล่นเหมือนกันนะช่วงนี้ทำทุน11 บาทมันก็แบบ ถ้าเล่นเกมแตกยากบางทีมันก็ยากนะยากยากถือว่ายากเลยใครมีแบบว่าเอ้ยพี่เกมนี้แตกโคตรง่ายเลยว่ะจัดไปนะน้องคอมเมนต์มาบอกได้เลยพี่ยินดีจัดให้ทุกคอมเมนต์แน่นอนไล่เรียงกันไปตามไทม์ไลน์กันไปเลยฮะ เหลือ8หมุนนะยังไม่โป้งป้างออกมาสักหน่อยเลยนะ ยังอีกนะยังไม่โป้งป้างเลย
好。
โอ้โห เงียบจนจะงอมมาเนี่ย
不到才到。
เงียบจนจะงอมแล้วท่านผู้ชม เอ้ยลุ้นว่ะ โอ้โห 5,000 เดือดเกิน โอ้โหยังเอาอะครับผม 5,250 บาทที่เงินรางวัล super mega ฮะ ไปเลยฮะแล้วได้ลุ้นอีกแล้วหรือว่า โอ้โห300ถ้ากูตกใจไอเวนโอ้ ทุกวันนี้ก็หลุดคำหยาบมาเยอะมากแล้วขออภัยท่านผู้ชมล่วงหน้าไปด้วยแล้วกันนะผม เดี๋ยวเจอสูตรผมเดี๋ยวเจอสูตรผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเนี่ยขู่ทำทรงไม่แตกเนี่ยมาดิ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  bet 500ไม่เคยได้กลัวใครนะผมบอกเลย bet 500ไม่เคยได้กลัวใครกดส่งท้ายไปหนึ่งทีแล้วจะไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห เป็นการส่งท้ายคลิปที่โคตรจะสวยนะผู้ชม โอ้ยังเดือดนะครับผมโอเค เอาว่าเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันแล้วกันใครที่ชื่นชอบคลิปนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องสุรุปากา ด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปที่ภาพสวยๆงามๆประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากได้เกมอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มานะคอมเมนต์มาทายคอมเมนต์มาขอกันได้เลยว่าแบบอยากพี่ทำเกมนู้นเกมนี้นะรับรองว่าพี่จัดให้อ่านตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนครับแล้วมาอีกเหรอ 58,000ท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนดีกว่าแตกไปสำหรับ 100,000 บาทหวังว่าทุกท่านผู้ชมจะพอใจนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ